ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าสนนะครับ ป่าบลูเบอร์รี่นะครับ ของประเทศสวีเดนนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ เราทำงานเก็บ ผลไม้ป่าใช่ไหม เราก็ มาตามหาบลูเบอร์รี่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับป่านี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่สำหรับผมเนาะคิดว่าไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ต้นหนึ่งติดประมาณ 10 ลูกได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นห่างๆกันแบบนี้นะครับ ลูกมันจะห่างๆ แบบนี้นะครับ พื้นที่ป่านี้ก็ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่ เพราะว่า กอมันก็ห่างกันนะครับ หมายความว่าต้นบลูเบอร์รี่ ลักษณะ มันไม่ดกไปทั่วอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นกอเป็นกอทำให้เราเก็บยากแล้วเก็บได้น้อย นะครับผม ที่เห็นขาวๆแบบนี้ไม่ใช่หิมะนะครับ หิมะยังไม่ตก ขาวๆอันนี้คือหญ้ามอสนะครับหญ้ามอสอีกประเภทหนึ่ง จะมีลักษณะสีขาว นะครับ ตอนแรกผมมาผมก็ดีใจนะครับ นึกว่าหิมะนะครับ จะได้เล่นหิมะจะได้เห็นหิมะสักทีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่ฤดูหนาวของเขานะครับ จะเป็นหญ้ามอสนะครับ สีขาวนะครับ นี่ เยอะไปหมดเลยนะครับ ไม่ใช่หิมะ แต่เป็นหญ้ามอสสีขาวนะครับ นี่ เหมือนหิมะ มากนะครับ มีไปทั่วเลย นี่นะครับ วิธีการทำงาน นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ